สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปาแชนแนลค่ะ แม่ปอปาสิดึงสายยาง แล้วก็มาบอกวิธีการดึงสายยาง บ่จำเป็นต้องมาดึงสองคน บ่ต้องจำเป็นต้องมีคนซอย ท่านผู้ชม เพราะว่าสายยางเพิ่นสิเฮ็ดม้วนละ 200 เมตร 200 เมตรเนาะ สาย PE สาย PE นี่ ถ้าสมมุติว่าแม่ปอปาใช้สาย PE สามหุนเบิดนี่ก็สิเบิด 15,000 ท่านผู้ชม ทีนี้แม่ปอปาบ่รู้เนาะ ตอนนั้นมันมีสี่หุน มีหกหุนพร้อม ก็เลยมาผสมผสานกันจริงๆ แล้วนี่ เอาหกหุนบ่เอา สี่หุนบ่เอา เอาแค่สามหุนก็มาใช้เบิดสวนก็ประหยัดอย่างมากๆ เลยท่านผู้ชม ในที่สุดแม่ปอปาก็ค้นพบแล้วว่าเอาไหนคือประหยัดดีกว่ากัน ก็เลยรู้แล้ว แต่ว่าอันที่หกหุนแต่ก่อนนี่เฮาบ่รู้ อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะค่ะเนาะ แค่เอาสามหุนนี่ก็สุดยอดแล้วท่านผู้ชม แล้วแม่ปอปาก็ดึง บ่ต้องใช้คนซอย เอาซอยอยู่ผู้เดียว ซอยอยู่ครั้งเดียว คือว่าถ้าดึงสายยางตอนนั้นก็เอาพี่ติ๋มซอย คิดว่าดึงสายยาง 200 เมตรนี่มันดึงยาก ต้องใช้สองคน คิดว่านะ มันบ่แม่นท่านผู้ชม ดึงคนเดียวก็ได้ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ทำไป บ่จำเป็นต้องมีไผมาซอย ถ้าเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ ทั้งเบิด 5,000 เมตรนี่แม่ปอปาดึงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแม่ปอปาสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด ดึงแบบใด เฮ็ดผู้เดียว ไปเบิ่งกับแม่ปอปาเลยจ้า วิธีง่ายๆ บ่จำเป็นต้องให้ช่างมาซอย หรือให้คนมาซอยจ้า บ่ต้องยุ่งยากกับไผเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดสายยางเอง ดึงสายยางเอง เฮ็ดแบบใด ไป เข้าสวนกับแม่ปอปา เฮ็ดกับแม่ปอปาเลยจ้า
สายยางสามหุนจ้ะ นี่ล่ะสามหุน วิธีที่ว่าเฮาดึงสายยางผู้เดียว เฮาก็ก่อใส่มือแบบนี้ ก่อใส่มือ ใส่มือ เฮานับไป กะว่าเฮาสิเอา 50 เมตร เฮาก็ก่อไปให้มันได้ครบ 50 เมตร ท่านผู้ชม ก่อใส่มือ ใส่มือ ดึงสายยางคนเดียว บ่ได้เอาขาตั้งกล้องขึ้นมาเด้ บ่ได้เอาเข้ามา เดี๋ยว หาวิธี
นี่ล่ะท่านผู้ชม ดึงเทื่อละม้วนขดขึ้นมา ดึงเทื่อละขดขึ้นมา แต่ว่าถ้าสมมติว่าความมาตรฐานแท้ๆ ก็เอาประมาณ 20 เมตร ท่านผู้ชม แล้วก็ตัด ตัด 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 ทั้งเบิดสายยางม้วนหนึ่งก็ 200 เมตรแม่นบ่ แต่เฮาดึงไปเนี่ย เฮาเอาความยาวของการที่เฮาสิจ่ายน้ำแค่ 20 เมตร มาตรฐานมากๆ เลย น้ำสิออกดี น้ำสิบ่เสียเวลา ถ้าเฮาเอายาวกว่านั้น มันสิเสียเวลาที่เฮาจะไปยืนรอ ท่านผู้ชมจ๋า อันพอดีมาตรฐาน 20 เมตร 20 เมตรก็ตัด ตัด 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 ว่าเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ด ท่านผู้ชม ถ้าเฮ็ดผู้เดียว ถ้าเฮ็ดหลายคน เฮาบ่ต้องมาเฮ็ดหลายคนให้ยุ่งยาก เสียเวลา ถ้าเฮาเฮ็ดสวนผู้เดียวเฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ อันนี้แม่ปอปาก็ดึง ดึง ดึง ถือกล้องนำ ถือกล้องนำก็ดึงปล่อยเนี่ย ปล่อยไปจั่งซี้ท่านผู้ชม พอเฮาดึงใส่มือเบิดแล้วนี่ ดึงใส่มือความยาวเบิดแล้ว เฮาก็เอาจั่งซี้ แต่อันนี้แม่ปอปาดึงครั้งแรกอะ ดึงทั้งเบิดน่ะ เกือบ 50 เมตรเด้เนี่ยท่านผู้ชม ดึงยาวไปก่อน ดึงขวางไป ดึงไปตึงไว้ก่อนท่านผู้ชม 50 เมตรน่ะ เพราะว่าสวนของแม่ปอปาความยาวหม่องนี้ 50 เมตร แต่บัดนี้ลองเบิ่งแล้วว่ามันจ่ายน้ำมันช้า ก็เลยมาตัดเป็น 20 เมตร 25 เมตร ตัดเคิ่ง เอาอันท่อ 1 นิ้วมาตัดเคิ่ง แล้วก็เฮ็ดอีกวาล์วหนึ่ง เนี่ย ดึงบ่ยากๆ เลยท่านผู้ชม ความยาวมันนั่นนี่ จริงๆ น้ำก็ไหล ถ้าเสมอกันก็น้ำ เอาแค่น้ำหยดซื่อๆ เนี่ย ดึงได้ 50 เมตร 100 เมตรก็ดึงได้ ปล่อยน้ำหยดซื่อๆ แต่อันนี้เฮาบังคับน้ำ น้ำเฮาน้อยเนาะ เฮาบังคับให้เพื่อว่าให้น้ำเปียกแล้วเฮาสิได้เปลี่ยนเลนไปทางอื่น แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดน้ำหยดใส่ต้นไม้เนี่ย สิ 100 เมตรก็ได้ท่านผู้ชม อันนี้บ่กำหนดเนาะ แต่ว่าอันนี้แม่ปอปากาน้ำบ่พอ น้ำบ่เพียงพอมาก นี่ก็ดึงสิท่านผู้ชม บ่ได้ยากเลย กล้องสิแกว่งแน่เด้อ เพราะว่าแม่ปอปาก็ถือกล้องเอง เนี่ย ดึงความยาวมาถึงนี่ท่านผู้ชม เท่าไหร่รู้บ่ 50 เมตร เนี่ยมาถึงเพีย ดึงเพราะว่าหยังเนี่ย แม่ปอปาปลูกกล้วย เนี่ย ปลูกกล้วยไว้ข้างๆ ริมเนี่ย แล้วก็มีตะไคร้ เนี่ย บ่ยากเลยบัดทีนี้ เฮาก็ดึงเสร็จแล้ว เฮาก็มาเอาไม้ตอกหลัก ท่านผู้ชม สิวางเลยก็ได้ แต่ว่าดึงใหม่ๆ มันสิดีดกลับคืน เฮาต้องเอาไม้ตอกหลักแม่นบ่ แล้วก็มีสายยางท่านผู้ชม สายมัด บ่แม่นสายยาง สายมัด เพิ่นเอิ้นว่าอัน นี่ท่านผู้ชมแบบนี้ นี่ อันนี้ล่ะ หม่องทางเรียบเอาออกท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นอิหยัง แม่ปอปา สายมัดเนี่ย เฮาก็เหน็บจั่งซี้ท่านผู้ชม เหน็บ เหน็บ เหน็บไป มัดน้ำบ่ให้น้ำเหี่ย บ่ให้น้ำมันนั่นหลุดออกแม่นบ่ แล้วก็อันที่ เนี่ย อันที่สีเหลืองๆ ของเนี่ย อันสีดำๆ นี่มัดบ่ให้น้ำเหี่ย บ่ให้น้ำเหี่ย นี่นะจ๊ะ เนี่ย บ่ให้น้ำมันหลุดเนาะ บัดนี้อันนี้มัดใส่เสา นี่ มัดใส่เสาเด้อ เนี่ย บ่ได้ เนี่ย มัดใส่เสา เฮาเอาเสาน้อยๆ เสาน้อยๆ ก็ได้ เพราะว่าเพื่อสิเฮาสิได้ขึงเพิ่นไว้ เพราะว่าดึงมาทีแรกอะ มันสิอันนี้แน่แม่นบ่ เนี่ย มันสิดีดน่ะ ถ้าสมมุติเฮาปล่อยเลยมันก็สิดีดแม่นบ่ นี่ล่ะ เอาเสาน้อยๆ เคาะใส่กับดินท่านผู้ชม บ่ได้ยากเด้ท่านผู้ชมจ๋า บ่ต้องไปอาศัยผู้ใด บ่ต้องไปเฮ็ดกับไผ เฮ็ดเองง่ายๆ บ่ต้องไปมีช่าง หรือบ่ต้องไปมีคนมาซอย เฮ็ดเองโลด ทั้งเบิด 5,000 5,000 เมตร แม่ปอปาก็ให้แม่ติ๋มดึงอยู่มื้อหนึ่งประมาณคืนหนึ่ง นอกนั้นแม่ปอปาดึงเองเบิดผู้เดียว เพราะว่าต่างคนต่างแยกหน้าที่กันเฮ็ด แม่ปอปาก็สิเดินระบบน้ำ โตลาวก็แล้วแต่โอกาสลาวเฮ็ดอันใด ลาวว่างเฮ็ดอันใดลาวก็เฮ็ดไป แม่ปอปาก็เฮ็ดอันระบบน้ำ เสียหญ้าเสียคาพร้อม เนี่ยท่านผู้ชม บ่ได้ยากเลย ง่ายๆ มากๆ เลย รู้บ่ น่ะ มาที่นี่ก็ 5,000 เมตร เรียบร้อย เรียบวุดเบิดเนี่ย เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ ดึงใส่เสา เอาใส่เสาไว้แบบนี้ ขึงไว้แบบนี้ ความยาว ถ้าเฮาเอาเป็นน้ำหยดใส่ต้นไม้ซื่อๆ สิเอายาวปานใดก็ได้ ถ้าน้ำพอ แต่ว่าถ้าน้ำมันถึงเนี่ย หมู่เนี่ย ดึงไว้เบิดแล้วท่านผู้ชม ปลูกข่าไว้เบิด ปลูกกล้วยไว้เบิดแล้วเรียบร้อย เห็นบ่ ทั้งเบิด 5,000 เมตรนี่ สิบอกว่าเบิดเกลี้ยงตับบ่ ขาดอยู่ประมาณจักม้วนหนึ่งนี่ล่ะสิแล้ว นี่ได้เห็นบ่ ปลูกข่าไว้ท่านผู้ชม ดึงไว้ ปลูกข่าใหม่แล้วเนี่ย ปลูกข่าทีหลังเนี่ย ดึงไว้ก็หยดใส่น้ำไปเลย เนี่ย ปลูกข่าไว้ป่าสักกับป่ายางนา แล้วก็อยู่ข้างๆ กับป่าชะอมเนี่ย บัดทีนี้น้ำเพิ่นก็หยดประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชม บ่ได้ยาก บ่ได้เข็ญอิหยังเด้ เฮาสิเอาแค่น้ำหยด เฮาสิเอาโดนแค่ใดก็ปล่อยให้เพิ่นชุ่มก่อนนั้น แล้วแต่เฮาสิเอา เพราะว่าน้ำตอนนี้ก็บังคับตามเวลาของแม่ปอปา น้ำของแม่ปอปายังใช้อยู่ที่ 4,000 ลิตรต่อมื้อ แต่ว่าเฮาอะ ในสวนเฮานี่ต้องจ่าย 12,000 ลิตรต่อวัน ถ้าสิจ่ายอีหลีนะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาบ่มีพอ เฮาต้องจะเว้นมื้อจ่ายเอา เว้นมื้อจ่าย เว้นมื้อจ่าย นี่ ตะกี้บ่เดินชะอมแม่นบ่ ชะอมนี่ เงินบ่ทันได้มี อิหยังบ่ทันได้มี ก็ปล่อยน้ำลงร่อง ปล่อยน้ำลงร่องนี่มันเสียเวลา มันกินแต่พื้นที่ ปล่อยลงไปเนี่ยมันกินพื้นที่ แต่อันนี้เฮาเฮ็ดจั่งซี้นะ มันหยดทั้งมื้อ เฮาสิปล่อย เฮามีน้ำหลาย เฮาก็ปล่อยหยดให้จนเปียกจนชุ่มเลยท่านผู้ชม เนี่ย ทั้งชะอมของแม่ปอปานี่ก็ประมาณ 25 เมตรคือกัน ความยาวไปพุ้น ความยาวเตลิดไปทางพุ้นเลยน่ะ คือว่าส้นตั้งแต่ต้นไปหาส้นน่ะ เกือบ 30 เมตรถ้าไป แม่ปอปาวัดแล้ว แต่วันนี้น้ำมันออกดี ปล่อยเทื่อละแง่ง เห็นบ่ท่านผู้ชม เนี่ย วาล์วหนึ่งก็สาม เนี่ย วาล์วหนึ่งเนี่ย วาล์วเนี่ย ท่านผู้ชมนี่ล่ะ วาล์วเนี่ย แม่ปอปาก็มาปล่อย ใส่วาล์วตะกี้ก็คิดว่าวาล์วเนี่ยมันไกลโพด ก็คิดว่าบังคับวาล์วเดียว วาล์วเดียวว่าซั่น แต่จริงๆ แล้วพอปล่อยน้ำแล้ว มันบ่แม่นจั่งซั้นท่านผู้ชม ปล่อยบ่ต้องบังคับวาล์วเลย ทั้งเบิดเนี่ย ปล่อยได้เก้าเส้น เก้าเส้นน่ะ ความยาวอยู่เกือบ 30 เมตรน่ะ เก้าเส้นพร้อมกันได้เบิดเลย แล้วก็น้ำทั่วถึงซ้ำ แม่ปอปาคิดนะเนาะ ใส่วาล์วไว้เพราะว่าอยากบังคับน้ำให้มันไหลดีว่าซั่น แต่บัดทีนี้บ่จำเป็น บ่จำเป็นต้องใส่วาล์วถึงอันละอันละอันปานนี้ ขนาดนี้แม่ปอปาปล่อยอยู่ที่ เห็นบ่เนี่ย ปล่อย สี่หุนเด้นี่ PVC สี่หุน กะอันนี้สามหุนท่านผู้ชม PE สามหุน ปล่อยใส่อันชะอม คุณมีน้ำหลายๆ ใส่มันไปเลยท่านผู้ชม ใส่มื้อเว้นมื้อ บ่ต้องมื้อเว้นมื้อ ชะอมเฮาจะเอาฮากเนี่ย บ่ต้องเอามื้อเว้นมื้อ เนี่ย สี่หุน สี่หุนไปจ่ายกับอัน PE สามหุน นี่ก็ต่อกันไปแบบนี้ล่ะ อันนั้นสายไฟของแม่ปอปาบ่มี บ่ทันได้มีอันสามหุนเนาะ ก็เอาหลอดสายไฟเหลืองๆ อัน เพื่อสิไปต่อกันกับสามหุนท่านผู้ชม ก็เลยเฮ็ดให้อัน มีหลายขั้นตอน หลายขั้นตอนตั๊ว เพราะว่าอะไหล่ของวาล์วมันบ่มีสามหุนแม่นบ่ท่านผู้ชม ก็เลยเอามา ง่ายๆ มากๆ เลยท่านผู้ชมจ๋า จบไปแล้วเนาะเรื่องสายยางนี่ละ ดึงคนเดียวก็ได้ นี่สถานที่หม่องนี้แม่ปอปาจ่งไว้ประมาณไร่หนึ่งท่านผู้ชม แล้วก็ขุดคลองรอบๆ นี่ก็ตีเฉลี่ยแล้วก็บ่ถึงไร่ดอก ทั้งเบิดพื้นที่ของแม่ปอปาเฮ็ดไป 5 ไร่ เบิดสายยางไป 5,000 เมตรท่านผู้ชมจ๋า สิขาดอยู่ประมาณจักเมตรครึ่งหรือ 2 เมตรนี่ล่ะ ที่ว่าจะต้องบ่เต็มที่ปานใด ที่ต้องไปหามาใส่ให้เบิดอยู่ นี่ล่ะแม่ท่านผู้ชม ง่ายและประหยัดมากๆ เลยจ้า แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ปอปา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย